อยากเห็น ตอนนี้รอกระเป๋านะคะ เห็นไหมครูถ่ายยังไงก็สวย
สายพานนะมันมีสามเลน นี่แต่ นะครับจะบริการอาจารย์
ต้อง
เลยนะครับก็เลยไม่มีเวลาเข้าไปเคลียร์ทัวร์นะครับก็เลยยังยังเขาเรียกว่ายังไม่ทราบเขาเรียกว่า ภูมิหลังของของลูกค้าเท่าไหร่เวียดนามไม่มีปั๊มเจ็ตไม่มีปั๊มปตทไม่มีอเมซอนนะฮะไม่มีอเมซอนเวลาท่านจะกินกาแฟกาแฟจะปวดฉี่อะไรก็แบบแวะปั๊มอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับที่นี่มันจะมีทุ่งนาอย่างเงี้ยครับนะฮะ
แล้วคำว่าสวัสดีเนี่ยอาจารย์ เวียดนามเนี่ยเขาจะเรียกว่าไงครับเขาเรียกว่า xin chào xin chào อาจารย์ครับ เออแม่น้ำนี่นะเขาเรียกแม่น้ำแดงต้นน้ำนี่มาจากมณฑลยูหนานของจีนยาวประมาณพันกว่ากิโลเมตรแล้วสู่ที่ไหนเข้าสู่ฮานอยนี่นะเออเข้าสู่เวียดนามนี่ยาวประมาณสักห้าร้อยกว่ากิโลเมตรที่อยู่นะเนี่ย เราสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่นี่นะ เอ่อรับจ้างที่นี่นะเขาจะเรียกว่าแซโอแต่ตอนนี้ครับอาจารย์เขาจับเลยมือไปถึงไหนเนี่ยนะครับ อาจารย์พูดเพี้ยนไปเป็น xin chào นะมันกลายเป็นของข้าวต้มเลย chào ก็คือข้าวต้มนะ Xin chào xin ทุกอย่างเป็น xin xin lỗi ก็คือขอโทษเราทำให้เขาเดือดร้อนเราก็ใช้คำว่า xin lỗi ก็คือขอโทษเขา
ข้างหลัง เอาละเอาละครับเอาละสามสองหนึ่งลุก
Nếu tờ năm trăm nghìn đi thì còn còn được.
Tại vì mình không lấy Thái bạc, đâm ra anh cứ phải đem như thế cho chủ đạo. Chị Nhật bảo ôi giời ơi, sang đấy không phải
ใหญ่ก็เกิดแย่
เราไม่รู้จักกิน
ทุกอันนะเพราะว่าเขาให้จิ้มจิ้ม
ไทยได้ปะ
เออนั่งคนนั่งคนจะ
ขอชิมน้ำนิดนึงนะคะ อันนี้คือปรุงแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ปรุง
<laughs> สุดยอด ข้าวโพดฝักละหมื่นนะเคยซื้อเปล่า
ว่าไงคะ สนุกมากเลยค่ะ
Anh chị em ơi, non nước cũ bao thời oanh liệt, đất Hùng Vương lạc Việt là đây. Máu ta từng thắm đất này, chống rong cờ mở tung bay giữa trời.
เฮ้ยโอ้ยอดเลยเฮ้ยมีคนหนาวด้วยอ่ะ
Tranh đua một cuộc rất hùng cường, chưa biết cầu này vào tay ai giật.
เรียงกันเลยเหรอ ง่ายเลยเหรอ เนี่ยตอนมันไล่ไล่ไล่มาตี
ข้างบน
เหงื่อไม่ออก เหงื่อไม่ออกไง จากที่คุณสอบเสร็จเนี่ยเป็นจองหวนใช่ไหมแล้วคุณกลับบ้านเกิดรับราชการหรือทำงานอยู่ในราชสำนักใช่ไหมแล้วใครที่สร้างคุณความดีให้แก่ประเทศชาตินะคือองค์จักรพรรดิต้องจะสร้างหนังเราชื่อของคนวางเป็นหนังเต่านี้เลยให้เกียรติมากๆด้วยนะแต่ว่าบางคนเขาหลังต่อมาประพฤติไม่ดีนะ คือลบชื่อก็มีอยู่
อ๋อมีการลบ
ไปเลยแล้วก็เต่าตัวนี้โอ้มันก็เนื่องจากว่าคือปัจจุบันไหว้ผมที่น้อง อาจารย์ก็เห็นไหมวันนี้เห็นไหมเริ่มเด็กตั้งแต่เลยเช้าเนี่ยเขาโรงเรียนแล้วมาเนี่ย
แล้วก็ไปเรียนต่อ
ก็ไปเรียนต่อ
อันนี้คือมาเที่ยว
มาไหว้มารู้จักบรรพบุรุษเขาเป็น
มาบ่อยไหม
การเรียนบ่อยเหมือนกันเขาปลูกฝังให้เด็กตั้งแต่วันนี้เลย
กตัญญู
เล็กๆขนาดนี้ สี่ห้าขวบยังเป็นยังไงยังต้องเรียนยังไง
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, thủ đô Hà Nội, ngày Mậu Tý, tháng Giáp Thìn, tu nghiệp Quốc Tử Giám Chu Văn An cùng liệt vị tiên hiền, danh nhân văn hóa nước Việt. Dạ, trước linh vị kính thưa, đất cũ Thăng Long, non sông Nam Việt, con cháu Lạc Hồng, nghìn năm văn hiến. Về học sinh chúng con, trong hội thi Rung Chuông Vàng và Hoa Trạng Nguyên, nhà trường đã chọn ra mười em học sinh tiêu biểu, đó là các em lễ dâng hương tại di tích lịch sử Văn Miếu Quốc Tử Giám của tập thể giáo viên, đại diện phụ huynh học sinh.
สองร้อยแปดสิบแปดนี่ตอนนั้นแหละอยู่ มองโกเลียที่จากมองโกเลียก็คือคุบไลข่านอาจารย์รู้ใช่ไหม เคยจะยึดยุโรปมาหลายประเทศใช่ไหม ยึดทั้งจีนด้วยนะจากนั้นก็นำทัพเนี่ยเข้ามาตีเวียดนาม เราไอ้ขบวนเรือรบของทั้งฝ่ายพวกเวียดนามเนี่ยนะล่องมาตามเรือมาตาม ทะเลจีนใต้เข้าสู่ ตรงนี้เราต้องต้องหา เอาทันที แล้วตอนนั้นน่ะฝ่ายเวียดนามเนี่ยก็มีท่านขุนพลเจินทึงดา ท่านก็เตรียมรับเตรียมต่อสู้ไงเลยท่านต้องสั่งให้ทหารประชาชนเนี่ยเข้าป่าเอาไม้เนื้อแข็งอย่างนี้เขาเรียกไม้เนื้อแข็งปาดเหลามาแหลมแล้วก็ที่ เอ่อที่หัวมันเนี่ยต้องใส่เหล็กด้วยนะ ครอบเหล็กเลยให้มันแข็งแกร่งเลยแล้วไปปักลงท้องแม่น้ำไงฮะ พอดีเรือของข้าศึกเข้ามาใช่ไหมแล้วเรือของเวียดนามขนาดเล็กกว่าก็แกล้งตีลบก็ต่อสู้แล้วแกล้งแพ้ไงแล้วถอยถอยจนถึงที่ปากแม่น้ำเขาเรียกปากแม่น้ำไปดังแม่น้ำไปดังซึ่งเลยบริเวณที่มีขวากไม้ยักษ์ปักไว้อยู่ใน กองทัพเรือของเวียดนามก็ระดม สู้ดักโจมตีอยู่ใช้กลยุทธ์แบบโจโฉแตกทัพเรือนะ ยิงเรือก็ถอยถอยพอดีถึงตอนนั้นหลังเขาต้องกาด้วยนะน้ำทะเลมันลดแล้วขวากไม้ยักษ์เหล่านี้มันก็โผล่ขึ้นมา เรือของคุกเลยขาดแล่นเข้าไปก็ ชนเอาขวากไม้ยักษ์เหล่านี้นะ ล่มจมสี่ร้อยลำนี้อาจารย์ถูกจมที่นี่ด้วย เราปัจจุบันอยู่สถานแห่งนี้นะ แม่น้ำแบบจากนี้นะเขายังมีขวักไม้ยักษ์ยังมีอยู่ด้วยยังมันยังไม่ผุไม่พังนะยังยังเป็นเป็นดีด้วยนะเราไม้เนี่ยมันอยู่ในน้ำอยู่ข้างบนด้วยอาจารย์นะเราอันนี้เขานำมาโชว์ให้เราดูแค่นี้เองนะ คือระหว่างอยู่นะ มันมันก็เป็นเป็นภาพจริงด้วยนะซึ่งเขาเขาทำมาจากไอ้ภาพที่ตอนลุงโฮให้วาดแก่ทหารนะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากที่ กองทัพของฝ่ายเวียดนามนี่นะ รบชัยชนะกับฝรั่งเศสที่นี่เป็นกรุงไง ลุงโฮก็นำทัพกลับสู่ฮานอยพอดีผ่านในเมืองฟูถอกมันเป็นกรุงเก่าของเวียดนามซึ่ง คนเวียดนามเขาถือว่าราชาหุ่น คือมีก่อนคริสต์ศักราชประมาณสัก สองพัน ปีพระองค์เป็นคนที่พักผ่อนที่นั่นไงแล้วลุงโฮก็ให้ว่าให้แก่ทหารว่าอย่างนี้นะนี่ไงที่เป็นว่าให้กับลุงโฮนะ ราชาหุ่นทั้งหลายเนี่ย กำเนิดประเทศเวียดนามมา ตอนนี้ลุงกับหลานต้องช่วยกันปกครองรักษาประเทศ ลุงโฮใช้ แบบง่ายๆใช้ไม่ขาดเนี่ยยกทัพออกมาตีฮานอยนี่ไงฮานอยเนี่ยเส้นทางกองทัพของเวียดนามนี่ไงเออ เป็นเส้นทาง ล่มจม แล้วตอนนี้นะ เอ่อ คือฝ่ายเวียดนามมีขุนพล จะดุงดา ส่วน แล้วส่วนนี้ไงเป็นวิหารของราชาหงส์นี่ไงเป็น วิหารของเขาแล้วปัจจุบันนี่ไง พูดถึงวันที่สิบส่วนอื่นก็ไม่กี่วันนี่เองนะ วันที่สิบเดือนสามคือตามปฏิทินของจันทรคตินะคนเวียดนามนี่นะเขาหลั่งไหลกันมาที่เมืองนี้นะเขาทำพิธีไหว้บรรพบุรุษไงคือไหว้คนที่กำเนิดประเทศเวียดนามมา ราชา เดินเดิน ว่าอะไรนะเป็นการ อันนี้เขาจัดเป็น
ศัตรูดูใครดูอะไรใช่ไหม
เป็นหอหอเสาธง เมื่อก่อนมาฮานอยเตี้ยๆมันไม่มีตึกสูงใหญ่นี่ไงขึ้นไปดูก็มองได้หมดทั่วหมดแล้ว
มันมองได้ทั่วเลยนะ เกือบทั่วฮานอย
ตอนนี้อาจารย์อยากขึ้นได้นะเขาไม่ห้ามนะ ไม่เอาอ่ะโอเค อ่าถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปกันดูชมกันต่อเลยอาจารย์คนรอต้องมีด้วยนะถุงข้าวเขา
อืม
นี่ในถุงข้าวนี่ไงเขาเขา เขาแจกให้แล้วก็ใส่อาจจะเป็นข้าวสารอาจจะเป็นข้าวสารเขาคั่วสุกแล้วก็มีให้ไปแล้วไปแยกย้ายกันไปต่อสู้ไปรบ
พร้อม
นะไปรบ
รบแบบกองโจร
ลงไปเกณฑ์ทหาร
แม่
แม่ส่งลูกก็คิดถึงลูกไงจูบลูกเมื่อไหร่
รบแบบ รบแบบกองโจรอันนี้
จะในในอาจารย์ครับเชิญด้านนี้ก่อนน่าสนใจนะอาจารย์ อาจารย์ครับภาพเนี้ยเป็นภาพ
ผู้หญิงก็ไปรบเหรอ
โงดินเยียมกับไฮชนาวตอนนั้นเวียดนามแบ่งเป็นสองภาคใช่ไหมภาคใต้เวียดนามเนี่ยจะมีเมืองหลวงก็คือไซง่อนประธานาธิบดีก็คือโงดินเยียมภาคเหนือเมืองหลวงก็คือฮานอยเราประธานาธิบดีก็คือโฮจิมินห์แบ่งแยกกันอยู่นะ ส่วนภาพท่านเห็นเนี่ยเป็นเครื่องบินนี่นะ มันโปรยคนไทยเราเรียกผลเหลืองแต่ตามจริงเขาเรียกว่าสารพิษดิโอซินดิโอซินเนี่ยมันมีสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีขาวด้วยนะแล้วอเมริกาเนี่ยตั้งใจโปรยลงป่า ทำลายป่าไปเนื่องจากว่าป่าเนี่ยมันเป็นที่ซ่อนตัวของฐานเวียดกงหรือฐานปฏิวัติอยู่ไง คือไปรบที่นั่นอ่ะไม่เป็นไรนะแต่กลับมาเนี่ยได้ลูกนะ เออลูกขาด้วนเห็นขาหัวโหนตาเหล่บ้างอะไรดูน่าสงสารมากๆนะแล้วคนก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนไม่มีขาใช่ไหมขาด้วนเนี่ยต้องพึ่งคนที่เขามีขาแต่คนนั้นมีแขนนะแล้วคนไม่มีไม่มีแขนก็พึ่งคนที่มีแขนกอดกันอยู่ช่วยกันอย่างนี้อยู่นะเวียดกงเวียดมินไม่ต้องขึ้นศาลนะ ผูกมัดคอผูกมือไว้แล้วก็ใช้ใบมีดมีดนี่นะดึงขึ้นปล่อยลงมามันตัดคอขาดออก จากร่างกายทันทีข้างล่างมันจะมีรังไม้ไผ่รับหัวกะโหลกอยู่ไงแล้วซากศพก็เหมือนกันนะนั่นแหละเขาเรื่องเครื่องกิโยติน ส่วนภาพข้างล่างนี่นะ ทหารอเมริกาเนี่ยใช้มีดผ่าเวียดกงทั้งเป็นๆด้วยนะ ก็เพราะอะไรกันหมู่บ้านนี่นะอเมริกาบอก นะแล้วบังคับให้ชาวเวียดนามนี่นะ
เขาฟังกันไม่หันหลัง
ต้องมอบตัวเวียดกงให้แก่ทหารอเมริกาด้วยนะแต่เวียดกงเขาไม่ยอมเขาก็ปกป้องรักษาเขาก็ต่อสู้ไงแล้วก็เขาก็ฆ่าทหารอเมริกาตายได้หลายคนเหมือนกันนะสุดท้ายอเมริกาบอกว่าต้องเรียกกำลังมาเสริมไงแล้วแคบมากนะเวียดกงในความฉลาดของเวียดกงด้วยนะ คือเวลาต่อสู้ขับไล่กันมานะคือเวียดกงร่างเล็กๆนี่เข้าได้นะ แต่ว่าอเมริกาหรือถ้าคนอ้วนนะเข้าไม่ได้เลยต้องอยู่ข้างนอกเลยครับนะนะและอีกทางอุโมงค์อุโมงค์นะมันต้องดำน้ำด้วยนะดำน้ำวิทน้ำเข้ามาเข้าไปอุโมงค์ด้วยนะแล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยเวียดกงเนี่ยนะ ทหารหน่วยกล้าตายของเวียดกงนี่นะเข้าไปวางระเบิดทำลายเรือรบของอเมริกา พอดีเขาก็หนีมาทหารอเมริกาเขาไล่มานะบอกว่าเวียดกงเนี่ยนะเป็นตัวสำคัญ จับเป็นได้เนี่ย จะมีไปมอบให้กับเจ้านายนะจะมีรางวัลนี่ไง แต่ว่าเขาก็ต่อสู้ทหารอเมริกาก็จับเป็นไม่ได้เลยบอกว่าจับตาย ใช้ปืนเนี่ยยิงเลย ยิงแล้วรอคอยตั้งหลายวัน แต่ซากศพจะมาหรือเปล่าไงลอยขึ้นมาจะเอาตัวเป็นพยานหลักฐานเนี่ยเป็นของรางวัลเนี่ยก็ไม่เจอเลยบอกว่าเวียดกงมีอภินิหารเขามุดลงดินไปเลยแล้วไทยเนี่ยในในในหนังสือที่เขาเขียนมาเที่ยวเวียดนามเขาว่าไงนะเองมานี่ข้ามุดเนี่ยเองหยุดข้าแย่นี่ไง เองแยกข้าไล่เองหนีข้าตามในเรื่องราวเนี่ยมันมาจากอุโมงค์ใต้ดินกือชีนี่แหละครับอาจารย์นะนะขอเวลาแค่นี้เองนะตามนี้เนี่ยอ่ะที่กันหน่อยไม่ไม่มากทิ้งระเบิดเริ่มเปิดฉากยิงทิ้งระเบิดที่ลำเบนี่ไงฝ่ายปตเวียดนามก็ยิงตกลงมาได้ไงซึ่งตอนนั้นแหละ คือไทยเรานะก็จะลงในใน หนังสือว่าเหตุการณ์เขาพันเกียนั่นแหละเรื่องราวมันมาจากนี่แหละครับจากอุโมงค์จาก เออส่วนภาพที่ขโมยนี่นะเป็นภาพที่รอดอเนี่ยเขานำเอาตัวเฉลยศึกอเมริกาที่จับได้นะถูกยิงตกที่นี่จับเป็นได้นะเขาไปมอบตัวให้แก่เจ้าหน้าที่
เจริญ
ก็
เจริญตัวใหญ่ทหาร
เราเช่นนี้เหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นภาพเป็นนักบินอเมริกาเหมือนกันถูกยิงตกลงมาเดินไม่ได้ก็ให้นั่งรถยนต์นี้ส่งไปใช่ไหมเขารีบนำให้อีเชลยศึกเข้าอยู่ข้างในก่อนนะตัวเขาเองอยู่ข้างนอกด้วยนะสมมติเกิดปัญหาอะไรตายเขาตายก่อนเลยเพราะอะไรค่าตัวของทหารอเมริกาแพงมากเลย มีการแลกเปลี่ยนกันเนี่ยคนทหารคนหนึ่งสามารถแลกเปลี่ยนได้เป็นร้อยๆคนได้นะ แม้แต่กระดูกเองนะกระดูกทหารอเมริกายังยังแต่อะไรนะคุณนะ อ๋อ นี่นะเอาอย่างนี้ทั้งหมดที่นี่เลยนะ เขาเป็นจำลองเป็นนี่แหละเวียดกงเนี่ยเขาจะอยู่ในป่านี่เขาเรียกเปยวนซึ่งทหารทุกคนนะเมื่อก่อนนะต้องมีเปของเขาน่ะมันจะมีเปยวนมีมุ้งมีข้าวมีอาหารการกินมีอาวุธใส่ตัวไปด้วยนะทุกคนต้องมีไปถึงที่ไหนก็ใช้เปนี่นะผูกมัดไว้บนต้นไม้บ้านแขกเมืองนะฮะแต่เดิมทีท่านครับอาคารนี้หลังจากฝรั่งเศสนะ คือยึดทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งเขมรได้นะฝรั่งเศสเนี่ยให้สามประเทศเนี่ยมีจักรพรรดิเหมือนเดิมเมืองหลวงเหมือนเดิมเมืองหลวงของเวียดนามตอนนั้นก็คืออยู่ที่เมืองเว้นะเมืองหลวงของเราก็คือหลวงพระบางเมืองหลวงของเขมรก็คือพนมเปญครับแต่ฝรั่งเศสสร้างอาคารนี้ขึ้นเป็นที่ว่าการอินโดจีนอยู่ที่นี่ไงเมื่อปีหนึ่งพันเก้าร้อยนะอาจารย์เนาะแล้วเอ่อหลังจากที่ลุงโฮท่านก่อกู้เอกราชมาได้นะเอกราชมาได้นะทางพรรครัฐบาลจัดให้ลุงโฮพักอยู่ที่นี่ไงแต่ท่านปฏิเสธท่านบอก
ได้ยัง
เห็นตอนนี้กำลังสวย นี่รัดถอดหมวกหรือใส่หมวกดี
ถอดดีกว่ามันจะสบายสบาย
เอาอีกแล้วนี่บ่อนี่ไง <laughs> นี่แหละตัวขนาดเนี้ยบรรทุกได้นะตัวขนาดเนี้ยผูกมัดบนตะแกรงบรรทุกได้เลยไง คนไทยเราบอกว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมมันบาปกรรมใช่ไหมแต่ว่าบางลัทธิเขาบอกว่า ฆ่ามันนี่มันตายไปเนี่ยมันจะเป็นคนให้เร็วขึ้นนี่ไงเปลี่ยนชาติ กลับมาเกิดใหม่นี่ไงจะได้เร็วขึ้นนี่ไง ทำไมก็เป็นจะเป็นวัวนานๆควายนานๆแบบนี้ไง ไม่ดูนะฮะ ปากปลาอยู่ตามที่นาอาจารย์นะท่านเห็นไหม จะมีมีสุสานตลอดด้วยนะเขาเรียกว่าสุสานประจำตระกูลนะฮะ หรือสุสานประจำประจำ